สิ่งสำคัญหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆเนี่ยราคาของต้นไม้เนี่ยบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่พันธุ์อย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ประเภทชนิดแต่สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เป็นกลไกสำคัญของราคาของเขาเนี่ยก็คืออายุของต้นไม้นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับตามติดชีวิตพ่อบ้านใจกล้าแบบผมนะครับผมวันนี้นะครับหลายพ่อบ้านหลายคนหลายท่านนะครับก็คงมีหลายคนที่เหมือนผมคือชอบต้นไม้นะครับผม จริงๆการชอบต้นไม้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรที่เกี่ยวกับต้นไม้เลยนะครับแต่มีความชอบเกี่ยวกับต้นไม้อยู่เป็นทุนบ้างนะครับผมจนได้มีโอกาสนะครับย้ายที่พักมานะครับจากคอนโดจนมาเป็นทาวน์โฮมที่ผมอยู่นะครับแล้วก็มีพื้นที่พอสมควรนะครับผมอ่าซึ่งพอย้ายมาเนี่ยครับผมก็เริ่มนะครับ เริ่มจะเข้าไปเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็อยากจะมีต้นไม้ไว้ในมุมที่บ้านเล็กๆนะครับผม ผมเนี่ย เคยดูหนังญี่ปุ่นหรือการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็ชอบนะครับบอนไซหรือต้นเล็กๆนะครับเราก็เลยมีจุดเริ่มต้นที่เราอยากจะศึกษาไม้ประเภทนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะเริ่มต้น นะครับจุดเริ่มต้นของคนรักต้นไม้ในแบบฉบับของผมนะครับโดยเริ่มจากบอนไซนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเนี่ย เลือกชนิดไหนบ้างนะครับและนอกจากบอนไซแล้วเนี่ย ผมเนี่ยเริ่มที่จะปลูกอะไรบ้างนะครับอ๋อบอกตรงๆนะครับว่าต้นไม้หลายๆต้นเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้มันตายไปบ้างอีกเยอะเลยครับผมวันนี้ผมเพียงแต่ว่ามาพูดคุยให้ฟังเฉยๆนะครับไม่ได้บอกเลยว่ามีฝีมือในการเลี้ยงต้นไม้นะครับตายเยอะมากครับแต่อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่รักต้นไม้หรือคนที่อยากจะเริ่มบอนไซเนี่ยลองมาดูไปกับผมเนี่ยครับผมจะทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆแหละว่าการเลี้ยงบอนไซเนี่ยของผมเนี่ย ในการเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลที่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับผมครับตามไปดูเลยครับแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับวันนี้นะครับนี่คือเป็นต้นแรกที่ผมตัดสินใจที่จะซื้อต้นไม้ที่เรียกว่าลักษณะของบอนไซนะครับผมต้นนี้ชื่อม่วงเจริญนะครับจริงๆแล้วม่วงเจริญเนี่ยสิ่งที่ผมตัดสินใจซื้อเพราะว่าเนี่ยครับดูสิครับรากมันเนี่ยครับสวยงามมากเลยนะครับแล้วมันก็โชว์มาอย่างนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับผมจะให้ดูนะลักษณะแบบนี้นะครับส่วนใบก็จะเป็นใบเล็กๆจริงๆม่วงเจริญในข้อดีของมันจริงๆมันจะมีดอกครับสีม่วงๆเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้มีดอกนะครับลักษณะของใบเหลืองนี่ผมได้สอบถามที่ร้านแล้วว่ามันเกิดจากอะไรเขาบอกว่า ใบเหลืองเนี่ยเป็นใบเก่าที่จะ ร่วงหล่นแล้วก็มันอาจจะลักษณะขาดน้ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้น้ำเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับม่วงเจริญครับนี่ครับนี่รากนะครับตรงนี้ครับ ภาพรวมของมันนี่ครับ นี่คือต้นที่หนึ่งนะครับผมม่วงเจริญ โอเคครับถัดมานี่ครับเป็นต้นที่สองครับต้นที่สองนี่ครับชื่อบล็อกวูดนะครับ ต้นนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมลังเลในตอนแรกนะครับเพราะว่านี่จริงๆเราซื้อคนละวันนะครับอันนี้ไปซื้ออีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่า บล็อกวูดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมชอบ boxwood ตรงที่เปลือกครับลักษณะของเปลือกไม้ของ boxwood เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมครับ boxwood แล้วก็กิ่งก้านไปอย่างเงี้ยครับมันเหมือนจำลองต้นไม้ใหญ่อะครับไว้ในบ้านเราซึ่งมีพื้นที่จำกัดอะครับแต่เราได้เห็นลักษณะของต้นไม้ที่ใหญ่เห็นไหมครับนี่ครับอ่า นะครับผมอ่าสิ่งสำคัญหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆเนี่ยราคาของต้นไม้เนี่ยบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่พันธุ์อย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ประเภทชนิดแต่สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เป็นนกลไกสำคัญของราคาของเขาเนี่ยก็คืออายุของต้นไม้นะครับว่าจะมีอายุอย่างไรอย่างต้นนี้นี่อายุประมาณสอง สองปีกว่าๆผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เห็นก็บอกว่า สองถึงสาม ปีนะครับผมต้นนี้นะครับนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอย้อนมาสักนิดนึงครับอย่างม่วงเจริญเนี่ยครับอายุต้นนี้ม่วงเจริญจะมีราคาที่สูงกว่าเพราะว่าม่วงเจริญต้นนี้นะครับมีอายุประมาณห้าปีเรามาดูบล็อก boxwood กันต่อนะครับ boxwood เนี่ยครับเปลือกไม้เขาใช่ไหมครับจริงๆแต่ละต้นเนี่ยมันแล้วแต่คนเลือกนะอย่างผมเนี่ยเลือกให้มีความเก่าแก่แต่ว่าเนี่ยครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีรอยตำหนิบางคนเขาก็อาจจะไม่เอาในตรงนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าต้นไม้ที่มันมีร่องรอยอย่างเงี้ยมันดูแบบเป็นจริงนะครับเป็นต้นไม้ที่ธรรมชาติจริงๆแล้วก็ผ่านการต่อสู้มานะครับเช่นเดียวกับชีวิตของผมเนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกต้นนี้ครับนะครับอันนี้เรียกว่า boxwood ครับ นี่ครับแต่ตอนนี้นะครับ boxwood ต้นนี้นะครับมันอยู่ในช่วงที่จะต้องรอให้มันแตกพุ่มนะครับเพราะถ้ามันแตกพุ่มแล้วเนี่ยมันก็น่าจะสวยงดงามกว่านี้ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับในคลิปต่อไปสำหรับต้นที่สามนี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้นนี้เกิดจากการที่ผมไปที่ร้านนะครับแล้วว่าเจอต้นต้นหนึ่งเขาขายอยู่ประมาณนัก สามสี่หมื่นบาทนะครับแต่ว่าต้นนั้นเนี่ยปลูกเป็นสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยถามเขาว่าอันนี้เกิดจากการที่เราไปบ่อยครับพอเราไปบ่อยปุ๊บเราก็เลยถามเขาว่าไอ้ต้นลักษณะนี้มันมาจากต้นไหนที่สี่ห้าหมื่นมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วมันมาจากต้นอะไรเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่นได้คุยกันกับพี่เขาก็ใจดีแหละเขาบอกว่าจริงๆมันมาจากต้นราคาหลักร้อยนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันต้องเลี้ยงและฟูมฟักออกไปจนกว่าจะถึงวันนั้นผมก็เลยตัดสินใจครับซื้อต้นนี้มาลองดูนะครับต้นนี้ชื่อ เพมหน้าไต้หวันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะต้นไม้ต้นนี้เป็นอย่างไรนะครับและท้ายที่สุดเมื่อผ่านไปสิบปีแล้ว สี่ ห้าหมื่น มันสมราคาหรือไม่ครับนี่คือเพมหน้าไต้หวันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรูปทรงมันก่อนเนาะว่าเป็นยังไงนะครับผมซื้อมาเป็นคู่กันเลยนะเพราะว่าเขาบอกให้เราเริ่มต้นเลี้ยงจาก ในกระถางนะครับแล้วเลี้ยงจากต้นที่มันเป็นต้นเดี่ยวอย่างนี้พอดีว่าตอนที่ผมเข้าไปดูในสวนที่เขาเพาะเนี่ยครับก่อนที่จะเอามาตกแต่งนะครับเป็นอย่างที่บางต้นที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาก็เอาต้นพวกนี้ไปเก็บเป็นเพาะชำไว้ใช่ไหมครับเตรียมเอามาตกแต่งใช่ไหมครับซึ่งเขาบอกผมว่า มือใหม่เนี่ยเราควรเลือกที่มันเป็นโคนเดียวแบบนี้นะครับนี่คือโคนเดียวแบบนี้นะครับแล้วเลี้ยงไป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 จน ผ่านเวลาเป็นสิบปีหรือแล้วก็ความสวยงามในการตัดกิ่งตัดอะไรให้มันงดงามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีมูลค่าขึ้นซึ่งต้นที่เขาขายไปขายไปได้แล้วนะครับในราคา สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ นะครับแต่มูลค่าของตัวนี้ไม่ได้แพงเลยมันก็เริ่มต้นจากราคา ที่หลักร้อยนั่นแหละเพียงแต่ว่ามูลค่าที่มันสูงขึ้นมันเกิดจากการฟูมฟักการดูแลนะครับผมกว่าจะผ่านระยะเวลาไปมันจะรอดจนถึงสิบปีไหมแล้วหลังจากสิบปีที่เขารอดเนี่ยรูปร่างมันจะเป็นยังไง อันนี้ต่างหากครับที่ทำให้เกิดมูลค่า โอเคครับสำหรับบอนไซนะครับผมก็ในตอนนี้ก็ผมหยุดไปที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเลือกมาสามชนิดของที่เรียกว่าเป็นบอนไซมาเริ่มต้นนะครับสำหรับเริ่มต้นคนรักต้นไม้ครับผมเดี๋ยวมาดูพันธุ์อื่นหรือต้นไม้อื่นที่ผมปลูกตอนนี้บ้างว่ามันมีต้นไหนที่น่าสนใจนะครับเฉพาะต้นที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันดูว่ามีต้นอะไรบ้างอ่าต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ผม ชอบและก็รักมากต้นหนึ่งนะครับต้นนี้เขาเรียกว่าต้นปรงนะครับ นี่ครับนะครับดูลักษณะของมันนะครับปรงเนี่ยเขาวิธีการที่เขาดูกันเนี่ยเขาก็ดูที่ทรงของปรงแล้วก็ หัวของตัวปรงตัวนี้แต่ต้นนี้ที่ผมซื้อมาด้วยเหตุผลคือผมชอบรูปทรงของของใบของปรงต้นนี้นะครับผมนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆต้นนี้ครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันงอกโหขึ้นมาตอนแรกก็เป็นแคระผมเข้าใจว่ามันแคระแล้วมันจะไม่ออกเลยจะไม่มีใบขึ้นมาจริงๆไม่ใช่นะครับมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกลับไปถามเจ้าของร้านว่าเอ๊ะเวลามันทำไมมันถึงมียอดออกมาเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่ามันออกมาแบบไหนนะครับนะครับแล้วเราต้องทำยังไงต่อซึ่งท้ายที่สุดเขาก็แนะนำว่านี่นะครับ ผมเนี่ยจะต้องตัดใช่ไหมครับนี่ผมก็เลยตัดออกไปครับนี่ แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่แล้วเขาบอกว่ามันจะสั้นกว่าเดิมนะครับแล้วมันจะเข้าทรงสวยขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามเขาบอกว่าถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นก็ตัดหมดเลยก็ได้รอให้มันงอกใหม่เลยก็ได้ อีกหนึ่งต้นที่ผมชอบมากและเป็นต้นไม้ที่ผมรักมากก็คือต้นนี้ครับแล้วผมเป็นคนเลี้ยงต้นนี้ได้ดีมากเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้นอื่นตายไปแต่ต้นนี้เขาก็ยังอยู่กับผมก็คือ สาริกานะครับต้นนี้คือสาริกาทองนะครับ เป็นไงครับ นี่ครับสวยงามไหมครับอันนี้ผมเลี้ยงแบบนี่ครับมีดอกมีอะไรตลอดเวลานะครับลำต้นใหญ่นี่จริงๆเนี่ยตอนแรกกระถางมานี่กระถางเล็กนิดเดียวนะครับแต่ตอนนี้ มันใหญ่โตไปขนาดนี้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอืม อ่าอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนี่อันนี้ก็สาริกาเหมือนกันครับแต่อันนี้เขาเรียกว่าสาริกามหาเศรษฐีผมก็ปลูกครับจริงๆผมปลูกแล้วมีดอกด้วยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าดอกเนี่ยมันขึ้นยากมากแล้วมันก็ขึ้นยากจริงๆครับตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ยรู้สึกผมมีอยู่สามดอกแต่ตอนนี้หล่นไปหมดแล้วเหลือแค่ดอกเดียวนะครับเนี่ยโอ้โห มันน่าจะออกเยอะๆนะครับเผื่อมันจะส่งเสริมให้ผมร่ำรวยบ้าง โอเคครับอันนี้เนี่ยเป็นไม้โบราณเก่าแก่อีกต้นหนึ่งนะที่ผมถามที่ร้านเขาจริงๆมันมาพุ่มเยอะแยะมากเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็เก็บไปที่ใบล่างๆออกที่มันอาจจะไม่ค่อยสวยออกไปมันก็เลยรูปร่างก็เลยดูเปลือยๆอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เรียกเพชรสายลุงนะครับผมเป็นไม้เก่าแก่นะครับผม อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นต้นไม้เล็กๆครับผมอ่าเป็นตะบองเพชรที่ผมเลี้ยงไว้เล็กๆน้อยๆนะครับประดับนะครับตามความชอบนะครับอันนี้หลายคนคงรู้จักกันแล้วไม่ใช่เป็นอะไรมากมายกันบ้างครับผมหลังจากที่ผมพาชมต้นไม้ต่างๆนานานะครับที่ผมมีนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคนรักต้นไม้นะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนหรือพ่อบ้านใจกล้าหลายคนที่มีเหมือนผมเนี่ยพอจะได้ไอเดียหรือถูกใจกันบ้างไหมครับยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ